ทานที่เป็นบุญกับทานที่เป็นบารมี มันมีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไร
กับที่เป็นกุศล
ทานที่เป็นบุญ กับทานที่เป็นกุศล มีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไร
และกับทานที่เป็นบารมี
ทานที่เป็นบุญทานที่เป็นกุศลทานที่เป็นบารมีมันมีความเหมือนและความต่างกันอย่างไร เหมือนกันตรงที่มันเป็น กิริยาอาการของการให้ตัวจาคะเจตนานั่นแหละ ที่เป็นไปโดยการสละวัตถุทานอันนี้เรียกว่าทานกุศล เป็นบุญ กับกุศล ต่างกันตรงพยัญชนะ ต่างกันตรงพยัญชนะ แต่สภาวะเหมือนกัน เพราะว่าโดยสภาวะธรรมมันคือมหากุศลจิต8ดวง ที่เป็นไปด้วยอำนาจของการเสียสละเรียกว่าจาคะเจตนา เนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้ปรารภเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ทานกุศลหรือบุญกุศลนั้นน่ะ ก็จัดว่าเป็นบุญหรือเป็นกุศลที่เรียกว่าขั้นทานยังไม่ถึงความเป็น บุญหรือกุศลที่เป็นขั้นบารมี แต่เมื่อใดก็ตามปรารภเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ทานนั้นหรือบุญกุศลนั้นก็ถึงความเป็นบารมี ไม่ได้มีความผิดแปลกแตกต่างแต่ว่าเป้าหมายที่ตั้งนั้นแตกต่างกัน เพราะผู้ที่จะบรรลุ เป็นพระอริยบุคคล จับตั้งแต่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็ต้องมีธรรมที่ทำความเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งธรรมที่ทำความเป็นพระเจ้า ที่เราคุ้นเคยได้ยินก็คือ บารมี บารมีนี่แหละบารมี10นี่แหละที่เป็นบารมีธรรมดาอุปบารมีแล้วก็ปรมัตถบารมีแต่ในภาษาที่ท่าน ใช้ พูดให้ตรงกับศัพท์คือธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าคือพุทธการกธรรม ซึ่งก็คือบารมี10ที่เป็นบารมีธรรมดาอุปบารมีแล้วก็ปรมัตถบารมี และบารมีเหล่านั้น ก็คือทานบารมีศีลบารมีและถึงความเป็นทานบารมีศีลบารมีได้อย่างไร พุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นหรือไม่อุบัติเกิดขึ้นเนี่ยคนให้ทานมีไหม มี คนรักษาศีลมีไหมมีคนเจริญภาวนามีไหมมีแต่ถึงความเป็นบารมีไหม ไม่แน่ ทำไมยังบอกว่าไม่แน่ถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่เป็นบารมีเพราะคนที่บำเพ็ญบารมีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าก็จะต้องบำเพ็ญบารมีตอนที่พระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นนะ ตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราบำเพ็ญบารมีเนี่ยบางยุคบางสมัยพระองค์อุบัติเกิดขึ้น ในสมัยที่ไม่มีพระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น แต่พระองค์ก็บำเพ็ญบารมี โดยการ ตั้งใจทำทานรักษาศีลเป็นต้นเพื่อบรรลุสัพพัญญุตญาณ เนี่ยเป็นบารมี อย่างเราเกิดในยุคใดสมัยใดก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกิดในศาสนา แต่มันมีอยู่ในใจที่เราเคยสั่งสมไว้ว่าขอให้ทานนี้เป็นไปเพื่อ การบรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นบารมี แต่โดย การยกตัวอย่างเหตุผลว่ามีใครไหมที่ ไม่ได้เกิดในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าแต่ตั้งความปรารถนาแบบนี้มันไม่มีหลักฐานปรากฏชัดเจน แต่เวลาพูดถึงพระเจ้านะมันจะปรากฏชัด ว่าพระองค์เสียสละอย่างเช่นในคราวเป็นเวสสันดร ตอนนั้นมีพระเจ้าไหม ไม่มีนะ ก็สละ บุตรธิดา มเหสีของพระองค์ เพื่อจุดมุ่งหมายคือการ บรรลุสัพพัญญุตญาณเนี่ยเป็นบารมีนะ ฉะนั้นในยุคสมัยที่ไม่มีพระเจ้าบัติเกิดขึ้น การให้ทานใดก็ตามที่เป็นไปปรารภมรรคผลนิพพานก็ชื่อว่าเป็นบารมี ฉะนั้น บุญคือการให้ทาน ก็เรียกว่าบุญได้ จะเรียกว่ากุศลก็ได้แต่จะถึงความเป็นบารมีก็ต่อเมื่อปรารภพระนิพพานคือมรรคผลนิพพาน
ได้ทั้งหมดนะโยมคืออย่างง่ายก็คือใครก็ตามที่เจริญกุศลแล้วเนี่ย ปรารถนาความพ้นไปจากทุกข์กุศลทั้งหมด ที่สร้างเนี่ย อันนั้นเรียกว่าบารมีทั้งหมด เพราะว่าบารมีมันก็มีเรื่องหลายอย่างใช่ไหมครับแต่นี้ว่าการบำเพ็ญมันก็ต่างกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ใช้เวลายาวนาน พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ ลดหย่อนลงมาหนึ่งอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาหรือว่าสาวกธรรมดาก็ ใช้ระยะเวลาน้อย แต่บุคคลทั้งหมดที่ปรารถนา พ้นไปจากทุกข์เนี่ย บุคคลนั้นจะต้องอาศัยบารมีทั้งหมด เพราะกุศลใดก็ตามที่ทำไปแล้วมีมรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้ง กุศลประเภทนั้น จะถึงความเป็นบารมีทั้งหมดแล้วบารมีก็ต้องสร้างเองนะโยมนะไม่ใช่ตั้งเอา จริงไหมโยมเขียว โยมเขียวนี่ดูมีบารมีจังนี่นะไม่ใช่เอาคำพูดแบบนี้นะ เราจะต้องทำกุศลให้เกิดขึ้นแล้วก็มีเป้าหมาย เพื่อ พระนิพพานมีพระนิพพานเป็นที่ตั้ง อย่างนี้จึงจะเรียกว่าบารมี
เรียกคนที่บำเพ็ญบารมีเนี่ยเพื่อมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นโพธิสัตว์ทุกคนได้ไหมครับ
ได้ฮะ พระโพธิสัตว์นี่ เป็นสัมมาสัมโพธิสัตว์ก็มี ปัจเจกโพธิสัตว์ก็มีสาวกโพธิสัตว์ก็มีแบบนี้นะ ในอรรถกถาเถระคาถาเนี่ยแสดงไว้ คือบางทีเราเข้าใจว่าพระโพธิสัตว์มุ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าผู้ที่
ครับ
บำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แปลว่าอะไรฮะโพธิสัตว์เนี่ย
ผู้ที่คล้องอยู่ในโพธิญาณคือการ บรรลุ อริยสัจสี่ ฉะนั้นใครก็ตาม ที่ปรารถนาความเป็น พระอริยบุคคล บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในฐานะเป็น อสีติมหาสาวกหรืออัครสาวกไม่ได้ปรารถนาความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ต้องการเป็นพระอรหันต์ พ้นจากกิเลส แล้วก็บำเพ็ญบารมี ผู้นั้นก็ชื่อว่าโพธิสัตว์
อย่างอาจารย์ก็เป็นโพธิสัตว์ใช่ไหมครับ
มาเป็นฮะ
อย่างเยอะฮะ
อาจารย์ก็เป็นโพธิสัตว์เหมือนกันถ้าปรารถนามรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้งเนี่ย
อ้าว ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธอย่างโยมทำบุญแล้วตั้งปรารถนาว่าด้วยบุญนี้ขอให้ ข้าพเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพานโยมก็เป็นโพธิสัตว์แต่คนที่ไม่ได้ทำบุญเพื่อ มรรคผลนิพพานไม่เป็นโยมแล้วเป็นอะไรอะฮะ เป็นอะไรครับ
ก็เป็นสัตว์ธรรมดาไม่มีโพธิออกหน้า
ไม่มีโพธิสัตว์
ครับ
เป็นสามัญสัตว์
ใช่ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของเราไง บางคนปรารถนาใหญ่ก็ถ้ามุ่งหมายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ สัมมา
สัมโพธิ
สัมโพธิ
สัมโพธิ แล้วถ้าปรารถนาเป็นพระปัจเจกก็ปัจเจกโพธิ ถ้าไม่ปรารถนาสองตำแหน่งนี้ก็เป็น
สาวกโพธิ
สาวกโพธิ ก็มีสาม
ไม่แน่นอน บางครั้งก็ ไม่รู้ว่าตนเองเนี่ย ตั้งความปรารถนาแบบนี้ บางครั้งก็รู้แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
รอปฏิญาณช่วงนั้นช่วงนี้หรือเปล่า
ไม่
มี
ตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์เลยถ้าว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้รับการพยากรณ์ในสำนักของพระเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ตั้งแต่นั้นน่ะเป็น ผู้ที่เรียกว่า
นิยตะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือบำเพ็ญบารมีโดยไม่รู้
โพธิสัตว์ ยังเดี๋ยวฟังก่อน
ว่า ตั้งต้น
เดี๋ยวฟังก่อนโยมฟังก่อน ตอนที่ได้รับการพยากรณ์แล้วเนี่ยเป็นนิยตะโพธิสัตว์ คือมี โอกาสที่จะได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน นะ และในคราวที่ได้รับการพยากรณ์แล้วเนี่ยในช่วงระยะเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย กรรมดีกรรมชั่วที่พระองค์เคยทำไว้ก็มีอยู่ พระเจ้า กว่าที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับแต่ได้รับการพยากรณ์เนี่ยบางครั้งก็ไปเกิดในอบาย เป็นสัตว์นรกก็มี เป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมก็มี แต่จะไม่เกิดเป็นอสัญญีสัตว์ไม่เกิดเป็นอรูปพรหม บางครั้งรู้ ว่าพระองค์เนี่ยบำเพ็ญบารมีมาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางครั้งไม่รู้ ภพชาติที่ปิดบัง บางครั้งก็ยังตำหนิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ เนี่ย ที่ ในคราวที่เป็นโชติปาละมานพในศาสนาของพระเจ้าพระนามกัสสปะ ก็ยังมีการกล่าวร้ายกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ว่าสมณะโล้นจะมีการตรัสรู้ธรรมแต่ที่ไหน ด้วยเหตุนั้นก็เป็นเหตุให้พระองค์ ต้องบำเพ็ญทุกขกริยาพอมาในอัตภาพชาตินี้ในชาติสุดท้าย ก่อนที่จะบรรลุธรรมเนี่ยพระองค์ก็ยัง ต้องบำเพ็ญทุกขกริยาด้วยผลของกรรมที่เคยกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามกัสสปะ นั้นในกรณีนี้ถามว่าเอ้า แล้วตอนนั้นพระองค์ไม่รู้หรืออย่างไร ว่าพระองค์บำเพ็ญบารมีมา มีอยู่บางครั้ง ด้วยอำนาจของมานะ ภพชาติที่ปิดบังเกิดในชาติตระกูลสูงมีมานะ ไอตัวมานะแหละปกปิด บางครั้ง ไปเป็นดาบส พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะมาเนี่ยก็ไม่แสดงความเคารพ ด้วยอำนาจของ มานะ จนเป็นเหตุให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยก็เตือน ว่าพระองค์เนี่ย ได้ตั้งความปรารถนาที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางครั้งเนี่ยไม่รู้
ไอ้แล้วตอนได้รับพยากรณ์แล้วไอ้คนที่ตามมาน่ะเป็นอัครสาวกหรืออะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยครับ
ฉะนั้น คำถามคือ
เขาจะรู้ได้ไงว่า คนนี้เป็นผู้เจ้าแล้วจะเดินตามมาอย่างเงี้ย
คนนั้นจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ไม่ได้เป็นประมาณ เพราะว่าการตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับการตั้งความปรารถนาเป็นสาวกเนี่ยมันไม่ได้เกิดในยุคสมัยเดียวกัน พระพุทธเจ้าของเราตั้งความปรารถนาตอนที่พระองค์เป็นสุเมธดาบสนับจากภัทรกัปนี้ไปสี่อสงไขยยิ่งได้แสนกัป ในศาสนาของพระเจ้าพระนามว่าทีปังกร ส่วน พระอัครสาวกคือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเถระ ตั้งความปรารถนาใน ยุคสมัยของพระเจ้าพระนามว่าอโนมัทสี นับย้อนจากนี้ไปหนึ่งอสงไขยยิ่งได้แสนกัป เหตุผลที่ตั้งความปรารถนาก็เพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นสถาปนา ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในท่ามกลางบริษัทว่าเป็นเอตทัคคะในด้านมีปัญญามาก เห็นแล้วก็มีความประสงค์มีความต้องการตำแหน่งนี้ จึงได้นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระสงฆ์ถวายทานและก็ตั้งความปรารถนา ฉะนั้นยุคสมัยที่ตั้งความปรารถนาเนี่ย ไม่ได้ตรงกันไม่ได้พร้อมกัน แต่มีเหตุที่ทำให้ท่านเกิด ความประสงค์เกิดมีความยินดีในการที่ได้ตำแหน่งนี้ ในศาสนาของพระเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เมื่อได้รับการพยากรณ์แล้วระยะเวลา ที่ได้รับการพยากรณ์เนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆจะตรวจดูก่อนว่าบุคคลคนนี้ตั้งความปรารถนาแบบนี้แบบนี้ จะมีอะไรมาเป็นเครื่องกั้นไหม ตรวจดูไปแล้วนับจากนี้ไปเนี่ยในศาสนาของพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม บุคคลคนนี้ จะสมประสงค์ ก็พยากรณ์ เมื่อพยากรณ์แล้วนะท่านก็บำเพ็ญบารมีของท่านนับตั้งแต่นั้นแหละ หนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป
อ๋อก็จะมีเหตุไป
เหตุ
ด้วย
ที่ทำให้ท่านตั้งความปรารถนาไม่ใช่อยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับผู้ที่ได้รับการพยากรณ์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เป็นอีกยุคอีกสมัยหนึ่ง มีเหตุจูงใจจากภิกษุผู้เป็นเอตทัคคะในด้านนั้นๆเป็นแบบนี้
อาจารย์กว้างกว่านั้น
10 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นสาวก พุทธการกะธรรม ธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือผู้โดยสูงสุด คือเป็นพระเจ้า พุทธะ คำว่าโพธิในที่นี้เนี่ยเป็นการกล่าวถึงการตรัสรู้ธรรม ถ้าหากว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีการบำเพ็ญบารมี10ที่ถึงความเป็นบารมีธรรมดาอุปบารมีและก็ปรมัตถบารมี อย่างเราเราก็ไม่ต้องไปถึงขั้นเสียสละชีวิตเหมือนอย่างพระองค์ ไม่ต้องเสียสละลูกเมีย ก็สามารถที่จะ บรรลุเป็น สาวก ของพระเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งได้ก็ต้องอาศัยการบำเพ็ญบารมีนี่แหละ
แสดงว่าก็เน้น10 ข้อ
10 ข้อ โยมจำได้ไหม10 ข้อมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าจำไม่ได้ก็
ธรรมะปัญญา
วันต่อไปโยม วันต่อไปก็มาคุยกันใหม่
คือ บารมีสามัญนะ10แต่ถ้า จะต้องเป็นพระพุทธเจ้าต้องเพิ่มเป็น30มีอุปบารมียิ่งขึ้นแล้วก็ปรมัตถบารมี
ของเราคือสาม
เราปรารถนาเป็นอะไรอ่ะ
บรรลุมรรคผลเฉยๆ
ก็เอาสามัญ
10 ข้อ
10ข้อ
แสดงว่าคือเป็นสิ่งที่พระเจ้า
บารมี10นั่นแหละ เพราะพุทธการกะธรรมมันมีความเกี่ยวเนื่องกับการตรัสรู้ ถ้าหากว่าตรัสรู้เป็นบุคคลคนนี้ก็ บารมี10นั่นแหละที่มีระดับแบบนี้ ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็บารมี10นั่นแหละระดับเท่านี้ ตรัสรู้เป็นสาวก นะ ก็บารมี10นั่นแหละระดับเท่านี้มันมีระดับที่แตกต่างกันแต่บารมีก็คือบารมี10เพราะว่ามีการพูดว่า บารมียังไม่บริบูรณ์นะ ยังไงก็ไม่บรรลุ
ไม่รู้ผมจะจำข้อมูลผิดหรือเปล่านะพระปัจเจพุทธเจ้านี่ อุปบารมี กับสามัญบารมีใช่ไหมครับ ทำ
สงไขยยี่ในแสงกับบำเพ็ญ
ก็นั่นนะครับสองอสงไขยแสนกัปแต่บำเพ็ญแค่อุปบารมีใช่ไหม ถึงจะสำเร็จ แต่ของ สามัญเนี่ย <coughs> ก็บารมี10บารมี10บารมีแปลว่าคุณธรรมที่ทำให้ถึงนิพพาน คุณธรรม10อย่าง ที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน เขาเรียกว่าปารมีปาละแปลว่านิพพาน นั่นนะ
ถึงอาราธนาพระอาจารย์ขยายความการสร้างบารมีแต่ละขั้น
ก็สมาทาน ต้องรู้ซะก่อน ว่าเหตุที่จะทำให้ถึงพระนิพพานเนี่ย มีคุณธรรมอยู่10อย่างทานศีลเนกขมะปัญญาอันนี้เป็นหลัก ทานศีลเนกขมะปัญญาเป็นบารมีหลักบารมีที่สนับสนุน วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ต้องรู้แล้วก็สมาทาน สมาทานธรรม อาจจะตอนแรกสมมติโยมเกิดชอบเมตตาบารมีก็ทำบารมีเมตตาแล้วบารมีอื่นก็ตามไป เข้าใจไหมเนี่ย ฮะ
ศีลห้ากับศีลแปดอันไหนมันจะเต็มเร็ว
ศีลห้ากับศีลแปดก็ศีลแปดมันก็ดีกว่าสิโยมใช่ไหมล่ะ
ถ้าให้ดีต้อง227นะ จะเต็มเร็วมากเลย นะเพราะว่าศีลเยอะไง สนใจไหมล่ะโยม นิ่งไปเลย
เกี่ยวกับบารมีถ้าหากว่าใครต้องการอ่าน มีข้อมูลเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าฉบับ พระไตรปิฎกฉบับแปลโยมเล่มที่74จริยาปิฎกในตอนท้ายๆเนี่ยจะพูดถึงบารมีและพูดถึงเหตุถึงผลว่า มันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมี เล่มที่74นะฉบับแปลมหามกุฏ